สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสาน ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ค้นหาตามหาวิเคราะห์ข่าวเด็ดข่าวดัง หวยเด็ดหวยดังหวยซอง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าว เป็นข่าวของเสี่ยโป้ที่หลายๆท่านนะครับ รู้จักกันดีนะครับ ทั้งในโลกออนไลน์และโซเชียลนะครับ จากหัวข้อข่าวผบ.ตร.แถลงจับเสี่ยโป๊ตัวการใหญ่พนันออนไลน์พบมีเงินหมุนเวียนกว่า 1,000 ล้านบาท ผบ.ตร.นำการแถลงจับกุมเสี่ยโป๊ฐานเป็นตัวการใหญ่พนันออนไลน์พบมีเงินหมุนเวียนกว่า 1,000 ล้านบาท เร่งส่งปปง.ดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงิน ในเช้าวันนี้กองปราบปรามชุดหนุมานเปิดปฏิบัติการชัตดาวน์กาแล็กซี่ออนไลน์ เข้าตรวจค้นบ้านพักย่านเพชรเกษมและจับกุมเสี่ยโป๊หรือนายโป๊ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมา ทางผบ.ตร.ร่วมกันสอบสวนและแถลงข่าวการจับกุมนายโป๊หรือเสี่ยโป๊ร่วมกับพวก 31 คน หลังสมคบกันเปิดให้มีการเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เว็บไซต์พนันออนไลน์ 6 เว็บ ได้แก่ เว็บกาแล็กซี่ เว็บกาแล็กซี่ 1 เว็บกาแล็กซี่ 88 เว็บกาแล็กซี่ 911 เว็บกาแล็กซี่ 6 เว็บกาแล็กซี่ 168 เป็นต้น โดยเสี่ยโป๊ทำหน้าที่ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ชักชวนให้คำแนะนำผ่านบัญชี Facebook ของตัวเอง บัญชี Facebook ของภรรยา และบัญชี Facebook ของเว็บไซต์พนันอื่นๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายจับต่อศาลเพื่อทำการจับกุมเสี่ยโป๊กับพวกที่ร่วมกันกระทำความผิด ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อประกาศโฆษณาเชิญชวน โดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน และสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายศาลเข้าตรวจค้นเป้าหมายทั้งหมด 31 เป้าหมาย 7 จุด โดยใช้เวลาสืบสวนนานกว่า 4 เดือน จึงร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีการจับกุมผู้ต้องหาที่จับกุมได้เพิ่มเติมจำนวน 4 คน พร้อมของกลางอาวุธปืนและยาไอซ์จำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ในระหว่างการสอบสวน ผบ.ตร.ได้ถามเสี่ยโป๊ว่าเลิกอาชีพนี้ได้หรือไม่ เพราะการเปิดเล่นการพนันออนไลน์ถือเป็นการทำลายประเทศชาติ เสี่ยโป๊ทำเพียงแค่รับฟังแต่ไม่ได้มีการตอบกลับผบ.ตร.แต่อย่างไร สำหรับรายละเอียดทรัพย์สินที่ตรวจยึดนะครับ 18 รายการนะครับ เช่น โทรศัพท์มือถือ 39 เครื่อง สมุดบัญชี 65 เล่ม อยู่ระหว่างตรวจสอบยอดเงินในบัญชี เครื่องบันทึกภาพกล้องวงจรปิดจำนวน 1 เครื่อง โน้ตบุ๊ก 1 เครื่อง บัตร ATM 2 ใบ อาวุธปืน 9 มม 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม จำนวน 11 นัด รถยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น Accord ทะเบียน 1 ขไข่จจาน 8933 กทม 1 คัน เงินสดจำนวน 2,767,615 บาท ที่พบบริเวณบ้านเสี่ยโป้ แหวนทองฝังเพชร 8 วง กำไลเงินฝังเพชร 1 วง ปี่เซียะสีทองจำนวน 2 เส้น ธนบัตรต่างประเทศ พระเครื่อง 8 องค์ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นเวลไฟทะเบียนส1638 กทม ป้ายแดง 1 คัน กุญแจรถ BMW จำนวน 1 ดอก รถยนต์ยี่ห้อ BMW ทะเบียน 7กไก่นเนน77 กทม รถยนต์ยี่ห้อพอเรสทะเบียน 8กไก่จจาน88 กทม รถกระบะยี่ห้อโตโยต้า ทรัพย์สินซึ่งเป็นรถยนต์รวมจำนวน 5 คัน คิดเป็นมูลค่า 16.2 ล้าน ส่วนกรณีบ้านคอนโดมิเนียมและทรัพย์สินอื่นๆของผู้ต้องหาจะได้ทำการนำเสนอปปง.ดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงินต่อไป ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการตรวจสอบและขยายผลเส้นทางทางการเงินหรือบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันดังกล่าว ซึ่งพบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 1,000 ล้านบาท ผบ.ตร.กล่าวเพิ่มว่าเรื่องการปราบปรามพนันออนไลน์เป็นนโยบายที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมให้ความสำคัญ เนื่องจากเป็นการมอมเมาเยาวชนและเป็นการบ่อนทำลายเศรษฐกิจและสังคม ทั้งนี้ทางตำรวจได้มีการจัดคำสั่งจัดตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศโดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบ.ตร.เป็นผู้อำนวยการศูนย์ หากพบเบาะแสการลักลอบเล่นการพนันออนไลน์หรือความผิดที่เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือตัวย่อสปอสตรนะครับหรือสายด่วน 1599 อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับของเสี่ยโป้วันนี้นะครับทุกท่านนะครับ อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังพี่น้องนะครับจากดาราดังจากเน็ตไอดอลนะครับที่หลายๆท่านรู้จักดีนะครับ สำหรับพี่น้องถ้าชอบ นะครับการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อมก็รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้กำลังใจบ่าวป้อมในการตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมบ่าวป้อม ขอบพระคุณแหล่งข่าวจาก ข่าวสดนะครับ และก็สนุกและก็ไทยรัฐนะครับ3แหล่งนะครับมาให้พี่น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับ แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ